ขึ้นรถไฟ ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะขึ้นหมดได้ยังไง ไหนจะของที่เอาไปด้วยอีกอะ
ทวิตตี้พูดถูก รถไฟนี่ไม่ใหญ่พอสำหรับเราทุกคน เอาตุ๊กตาออก
ถ้าแอนนาไปไม่ได้ฉันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน
โอ้อย่าห่วงเลยเด็กๆรถไฟมีที่เพียงพอสำหรับพวกเราทุกคน ความจริงมันมีรถเสบียงด้วยล่ะมีตู้อ่านหนังสือหรือตู้ดูทีวีและก็ยังมีตู้นอนอีกหลายตู้ด้วยนะ
เออทำไมจะต้องเสียเวลานอนบนขบวนรถไฟด้วยอะครับ
นอนบนรถไฟอาจจะมีประโยชน์นะเพราะที่ที่เราไปมันต้องใช้เวลาเดินทาง
แล้วเราจะไปไหนครับ
แล้วครับกรานนี่บอกมาคุณปิดเรื่องนี้เรามานานพอแล้ว
เราจะไปหาฟลอยด์ที่มหาวิทยาลัย
โอ้ ดีใจจัง
ขึ้นรถไฟได้
ตื่นเต้นจังเลย
นั่งกันได้แล้วเด็กๆ หลังจากพนักงานตรวจตั๋วเจาะตั๋วเราแล้วเราสามารถเดินไปทั่วรถไฟแต่จะต้องระมัดระวัง
เฮ้ยตั๋วหนึ่งใบนั่งได้ที่เดียวรู้ไหม
ขอน้องลำบากแอนนาขึ้นรถไฟเป็นครั้งแรก
ฉันก็เหมือนกันน่ะแต่ฉันไม่เห็นจะเอาตุ๊กตาพระเอกมานั่งให้เกะกะคนอื่นเขาเลยอ่ะ
ขอตั๋วครับ ตั๋วของเธอล่ะเร็วเด็กๆไม่มีตั๋วห้ามไปนะ
ฮะ
หมายถึงตุ๊กตาหนูต้องใช้ตั๋วเหรอ
<laughs> แค่มุกของพนักงานตรวจตั๋วเท่านั้นเองแน่
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ไฟกระพริบหมายความว่าไงรู้ไหมในอีกไม่นานขบวนรถไฟจะลอดเข้าอุโมงค์ตุ๊กตาต้องใช้ตั๋ว <laughs> คำเป็นบ้าเลย
ราตรีสวัสดิ์เด็กๆ
แต่ผมยังไม่ง่วงครับที่เป็นการขึ้นรถไฟครั้งแรกอ่ะ
โอ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย
แล้วนี่เราหลับไปนานเท่าไหร่อะ
โอ้ย
ขบวนรถไฟกำลังจะลอดเข้าใต้อุโมงค์
อุโมงค์อย่าบอกนะว่าเราใช้เวลาวันแรกและคืนแรกบนรถไฟหลับนะ
ก็ได้ไม่บอกก็ไม่บอก
แอนนาหายไป
เดี๋ยวโลล่าหนูอาจเอามันวางผิดที่
จะต้องมีคนเอาไปและจนกว่าจะรู้ความจริงเรื่องนี้ทุกคนในตู้รถไฟเป็นผู้ต้องสงสัย
ฮะ